มาดูครับมาดู มาดูเด็กน้อยอนุบาลสามลกลกผมงอกไหนโอ้เส้นงอกซะด้วย โอ้เอาลกอีกลกอีกลาลกอีก เออ ลกอีกอ่ะคนนอนอยู่นี่ก็เฒ่าเนาะเฒ่าก็งอกตัว อ่าเด็กน้อยลกผมงอกเป็นเบิ่งเบิ่งไปเบิ่งคักๆเบิ่งน่ะเอาเอาเอาเลือกดูสิ ย้อมผมนำประเทศนี้มันเลยบ่ค่อยเห็น ว่าน่ะเอา หายมันได้เบิ่งหาโชว์เบิ่ง เอาหาอีกเออไหนไหนลูกดู ไหนโอ้ยรังแคเต็มเลยอีหมอนี่บ่อาบน้ำ เอาลุกมาโชว์เลย โชว์ท่านผู้ชมที่ลูก เห็นหรือยังเห็นหรือยัง เด็กน้อยผู้ชายอนุบาลสามจะได้หูจักลกผมงอกกู โอ้ยข้อยละงึดหลาย งึดแฮง เห็นยัง เห็นแล้วเห็นแล้วเอาเอาเอาโชว์โชว์เห็นแล้วครับเห็นแล้ว ไหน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  เอาดึงเนี่ยบ่เนาะเอา เอาดึงดึงปรึด ปรึดโอ้ยเอาเอาพุ่นอ่ะหูจะเอามือใส่คมมาอีกเอา เอา ไหนไหนโชว์ดิ
ไม่เห็น
เอาเส้นละบาทเส้นละโอเส้นละห้าบาท กี่ได้จักเส้นนอกมือนี่ เมื่อวานได้สามสิบเส้นครับเมื่อวานได้สามสิบเส้น ได้ขนมได้บักอย่างหลายพุ่นตัวเขา
เห็นยังพี่
เห็นยังลูกเห็นยัง ได้ยัง รับจ้างถอนผมงอกเด้อครับรับจ้างถอนผมงอก เห็นยังเห็นยังไหนไหนไหนเอาโชว์โชว์ ไหนไหนดูดูสิ เอาดึงดิ เอาดึงโชว์ดิดึง ดึงสิบเส้นโหลดไปยังลูก ดึงมันห้องจากโหลด
ไม่ใช่
เอารังแคเต็มเลยเอาเอาอีกเอาออกเอาออก
ลังเทือ บนลังแค
โอ้ย ดูผ้าม่านอู้ย น่านั่งน่านอนร้านผม จัดให้สวยงามเลยครับจัดให้อย่างสวยงามเลย อืม มาซื้อกาแฟได้นะครับที่นั่งเยอะแยะเพียบ แล้วก็มาดูมามาจ้างเด็กน้อยหลกผมงอกด้วยเอา เอาเร็วๆเออนั่นไงเต็มเลยนั่นสองสามเซนนั่นเออนั่นเอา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  ดึงจากสิบเซนยี่สิบเซนมันห้องจากมันนะเอาเอา
พี่นายเอาแหนบ พี่นายเอาแหนบไหมลูก
ฮึบ เอาเอาเร็วๆโอ้โห
เอาแม่ผมไว้ให้แม่ผมไว้ให้
เอาเอาเอา
คุณพี่มิ้นบอกพี่มิ้นเอาไป
เออโชว์โชว์ โชว์เอาเอ้ยอึด ดึงดึงเลยลูกดึงเลย
ยังไม่เห็น
ดึงออกมาจากเสียงกระซางมันดึงจนเลือดโลดเลือดแตกซาโลดเอาดึงฮึบหนึ่งสองสาม ปึ๊บ จับแรงๆแล้วก็ดึง จับแรงๆแล้วก็ดึงจับแรงๆนั่นแหละเอาเอาเอาโอ้ยสายตาเด็กหน่อยไหม ตาคมกริบตัวนั้นเอาดึง
ตามผู้ใด
<laughs> เอาดึง ออกยังลูกออกยัง
พี่ไอ้ดุกบ่จาน
อืม โอ้ผมหงอกเต็มเลย รับจ้างถอนครับ เส้นละห้าบาท เอาดึงเลยลูกดึงเลย พี่ไนท์ดึงเลยพี่ไนท์ดึงจึ๊บ โอ้ยเหากับเหากับมีเลยนั่นเหาน่ะ เหาเห็นอยู่สองตัวนั่นโอ้ยหมอนี่บ่อาบน้ำ
อืม
เอาแม่เอาเอาดึงดึงดึงเบิ่งพอจิดึงให้โอ้ย นี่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 เขาดึงแบบนี้
เอามา
นี่เขาดึงแบบนี้นี่อ้าวอ้าวอ้าว
เออ
งามกับบ่งามเล่นโตอีก